ฉันลงได้อัด
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม BettleBlock เราอยู่กับ CanDyNoRa ครับ <laughs> ผู้โชคร้ายคนที่สองครับ แล้วเราไปเลยฮะก่อนอื่น
เดี๋ยวขอ
เราต้องทักทาย
เปลี่ยนหัวกันไอ้เหี้ยแบงค์
ทักทาย ทักทาย
กูไป
ทักทาย
จบดี
ทักทายอ้าวไม่โดนทักทาย
ตอนนี้เราอยู่ด่านไหนครับบิลิฟ
มา ทำอะไรให้มันเร็วๆหน่อยดิ
ตอนนี้เราอยู่ด่านไหนเนี่ย ไอ้นี่เหี้ย
ด่านไหนก็เล่นได้หมดแหละฮะก็จัดว่าเซียนหมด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 
ไอ้เหี้ยแบงค์ ยังจะต้องแข่งมัน
ลงไป
อ้าว
ลงไป อย่า
อ่ะ
อ้าว โอ้ย
ติดตาตัน ไอ้เหี้ย
ลงไป
เอาไอ้เหี้ยแบงค์ ไอ้เหี้ยแบงค์
เร็วๆดีทำอะไรให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหม ให้ไวให้วังแล้วมันกล้องมาแดงไอ้แมน
กูว่าไอ้เหี้ยนี่เป็นตัวที่จังไรสุดแล้วนะ
ตัวที่อะไรนะ
ตัวที่จังไร
จังไร จังไรเติมเอสด้วยจะได้โคตรจังไร
ไอ้เหี้ยแบงค์ ไปแล้วไม่สนมึงเลยไม่รอมึงแล้ว สนโฟมัน
ทำอะไรผิดวะมึงต้องไม่รอกูเลย
เฮ้ยผม
ว่าปืนนี้เอาไว้แกล้งตัวเองหรือเปล่าวะ น่า
มันแดกมึงหรอกไอ้แบงค์มันแดก
อย่าได้
ข่วยแบงค์ไอ้เหี้ย แล้วกูลงไปก่อนมันไอ้นี่ขึ้นได้ไหม
น่ะเพราะมึงเลยเนี่ยมึงทำไม่ผ่านเนี่ยเสียเวลาไหมเนี่ยฮะ
มึงอะแดกแล้วไม่ให้มันแดกทำไมวะ เอาไอ้เหี้ย
นั่น เห็นไหมเพราะมึงเลยมึงไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้งานไวงานมันไวนัก
ไฟบอลปล่อยพลัง
งานมันไวนัก
ไอ้เร็วๆดิไอ้เหี้ยแบงค์โคตรเหี้ยเลย ปล่อยสารพิษใส่กู มึงอย่าไปให้มันแดกดิมึงกระโดดข้ามหัวมึงอย่ากระโดดข้ามหัวมึงเอาปีกแล้วมึงบินเลยบินหนี
ลง อ่ะ มันตามมึงอ่ะไปแล้วนะโชคดี โชคดีเบน เบนกูไม่มีปีกลืม ยุคนี้ต้องเร็วฮะยุคนี้ต้องเร็ว
จะไปไหน จะไปไหนมึงจะไปไหนไอ้
ยุคนี้ต้องเร็ว
โดนต่อย มึงจะไปไหน
ยุคนี้ต้องเร็ว
เอ้ยเกือบโดน
ต้องอย่างนี้
เฮ้ยเหี้ยแบงค์ไอ้สัตว์ ตัวจันไร
ถึงจะ finish
มึงไม่เอาปีกเลยนะเร็วๆ
แน่นอน
กูได้ปีกอะ
ขึ้นไปเก็บด้วยดิ ขึ้นไปเก็บด้วยดิมึงจะเอาไปไง ตายเลย
มึงล่อมันดิ
เย้ไปแล้วเบนไปแล้วเบน
กูว่าเดี๋ยวกูตายก่อนวะไอ้ช่วยด้วย
เบน โอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นโชคดีเบน เขาเรียกว่าทีมเวิร์ก
เฮ้ย ไอ้สัส
กูลืม
คุย ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ติดกองไปเบน
โอ๊ยไอ้เหี้ย
เบนเบนเร็วเร็ว
อะไร ไปแล้วเอาไอ้เหี้ยแม่ง
ยุคนี้ต้องเร็วครับ
มึงก็เล่นอย่างเงี้ย เฮ้ยไอ้กบเหี้ย
เขาเรียกว่าเคโลลาสนิ่งลิงเรา
นั่นไงแล้วมันก็ตก
ทำไมตกนะ
เหี้ย ไปแล้วไปแล้วจบ
สแคสแครเราบันได
เอ้ามันลงมาด้วย
เอากบ
โชคดี
เบน
ไปเลยเอ้ยเดี๋ยวกูเอ้ยเดี๋ยวมันมีตายมันมี
ลงมามึงลงมาเดี๋ยวนี้ เบน
ตาย
มิดตายเบนมึงปล่อยได้แล้วเบน นั่น
เฮ้ยโคตรเหี้ยเลย
มึงยังจะลองของ
ปล่อยพลังเลยไหมกูปล่อยพลังเลยไหมเอ้า
ได้ เอ้า ความไวเป็นของปีศาจ
ว้า
มึงวางทางกูทำไม
ยไอ้เหี้ย
น่ะ Let it go Let it go มึงลืมปิดสวิตช์
ไปเลยนะ
ผมนี่นึกไม่ออกเลยจะเอาอะไรมาเล่น พอผ่านแล้วมันก็เล่นอย่างเงี้ยถึงก็ไม่ผ่านนาที แล้ว yeah
ปืนใหญ่ไอ้แบงค์
สรุปยังไง
กูไปก็ได้เอาไอ้
เอา ไปเวน เอา
เอา
หลุดลูก
นี่ไอ้เหี้ย
สี่เท้ายังรู้พลาด และผ่านยังรู้พลัง พลังเติมเอสด้วยเนื่องจากพลังหลายรอบจาก
ไอ้เหยียบหัวกูอีก
เบน
เหี้ยนี่จะไอ้วิ่งมาแล้ว
เบน อย่าเหยียบหัวเบน
ไอ้ชาติ
ไม่รู้จักคำว่าสามัคคีเลยฮะสามัคคีอ่ะ
นั่นไงมันลงมาหามึงอะเอ้ยมึงอะไรเนี่ย
น่ะเห็นนะสามัคคีเท่านั้น
มา
พวกเรา
จริงจังละ
เรามาชุมนุม
แต่ไหนเรียกอ้าว
พูดว่าสามัคคีเนี่ยสามัคคีรู้จักไหม
โอ้ย นี่เลยพี่ถึก
ถึงเขี้ยว warrior ฮะ
กู พี่ถึก พี่ถึกกูพี่ถึก
warrior ฮะ
กูตายยากกูมีหมวกกูมีหมวกกูมีหมวก
warrior ฮะ จริงๆถ้ามึงไม่ตีมึงไม่ยิงไฟใส่ตั้งแต่ตอนนั้นเรื่องมันก็จะจบไปแล้ว และ part ก็จะไม่ยาว
นั่นไง
กูลืม กูนึกว่ามึงปิดพัดลมไปแล้วมึงแขนกูใช่ไหม
จะจบไปเนี่ยวันนี้ จะจบไปเนี่ยไม่กูไปแล้วโอ๊ย
แขนกูเหรอ แขนกูเหรอ
อะไรเนี่ยมึงวิ่งอะไรนักหนาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอ้าว
เห็นไหมเข้าใจความรู้สึกกูยัง
หมวกกันน็อกก็ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย
กู จับมันรอดมาได้
หมวกกันน็อกเคยช่วยอะไรกูมั่งเนี่ย
มึง
เอ้าไอ้เหี้ย ไอ้ซ่านกูใส่หมวกกันน็อกเรายังโดนทิ่มอยู่อีกวะ
หมวกมึงจีนแดง
น่ะแล้วก็ตกไปตายอีกว้าย
เอา
แล้วกูปล่อยบอกเกกีได้กูอยากจะปล่อยบ้างอะตอนนี้
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ปล่อยอัดกูเลยนะ รอบนี้ก็จัดว่าไปได้สวยจะทำให้โลกรู้ว่าตำนานนี้มีจริงจัดว่าชี
เอาไอ้แบงค์หยิบตัว
เอา มึงเอาใช่ไหม
เกือบไปแล้วเมื่อกี้ไอ้แบงค์
เดี๋ยว
โอ้ยแล้วมันลงมาหากูทำไม
รอบนี้
โอ้ยหัวร้อนน้ำตาไหลอะ
ต้องบอกหมอสิว่าเป็นอะไรครับ
โอ้ยนั่นไง
มึงนักนะ
นี่ขนาดกูใส่หมวกอะนี่ ไม่เอาแล้วหมวกกันน็อกนะเปลี่ยนมาเจอแมวมันหัวกูหน่อยมา แมวมึงกับแมวกูอะไรจะโหดกว่า กัน
The Rapid Blaze Blade รอบนี้ก็ GG สักทีเถอะ
นี่เดี๋ยวมึงจะเจอกับแมวเดี๋ยวมึงจะกัดกับแมวกู
รอบนี้ก็จับว่า GG ฮะ Let's go
ไปสิ
เบนมึงลองไปกดอย่างเงี้ยไปกดนั่งตรงหน้ามันมันจะไม่กินมึงเลย
ไปหลอกกู
เหี้ยมึงลองดูดิ
มึงก็หลอกเลย
กดนั่งหน้า
มันมาเอาเล็งกูอยู่
เห็นว่ามันไม่กิน น่ะพูดอะไรแม่งก็ไม่เคยเชื่อมันก็เป็นคนอย่างนี้ไง มึงเป็นตัวตลกไม่ใช่เหรอมึงต้องสร้างเสียงหัวเราะให้คนดู
ไม่เห็นตามเลย ไม่เห็นตามมาเลย ไม่เห็นตามมาเลยวะ
ชิบหายแล้วเบน
ไอ้บัดเดไอ้เหี้ยมึงจะผ่านแล้วทีได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยตรงหมาเนี่ยไอ้สัส
จะ today หรือจะ tomorrow ฮะ
ไอ้หมาเนี่ยหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยมีตายอีกตัวหนึ่ง อ่ะมึงอะ
เหยียบเด้
มึงตายกูต่อยมึงไอ้เหี้ย
เห็นไหม เห็นไหม
ทำไมมึงไม่หลบไปตายวะ มันเป่าได้เหรอวะมึงกูเชื่อมึงได้ปะเนี่ย เฮ้ยมันเป่าได้
มันต้องผมนี่พอรู้วิธีแล้วฮะจะสู้กับหุ่นยนต์
ทำไง
ทำไงอ่ะ อ้าว
น้ำแข็งเหรอ
โดนน้ำแข็งไม่เป็นไร อ้าวแต่กูเป็น
เฮ้ยแบงค์เหยียบไว้เดี๋ยวกูลอง
มันยิงมาแล้ว
เอ้า
ผมนี่ทิ้งเพื่อนเลย
กูบอกกูจะลองไอ้เหี้ย
ก็หยุดก็หยุดไงจะได้ไปเอาไหมพรม
ไอ้อย่าหนีนะไอ้สัตว์
เอาเหยียบเอาเหยียบแล้ว สงสัยมันจะ แข็งเกินไปเราโลภ
กูหนีเองไม่ต้องเอาแล้วมั้งไหมพรมเนี่ย
โลภที่มันขายตามร้านส้มตำเนี่ยว่ะเบน
กูได้แล้ว มันต้องใช่นั่นมันลาบ
ไอ้เบนเอาปีกแล้ว
<laughs>
เห็นไหม ไปได้สวยครับ
เดี๋ยวกูไปเองเอ้ย
เฮ้ย stun แล้ว
ระเบิดแล้วระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
stun แล้ว เบนเข้า warp ดิ
เอ้า
เบน
เย้ผ่านแล้ว
โอ้
กด save ได้ไหมกด
ย
save ได้ไหมเดี๋ยวตาย มันไม่ออกมันออกไม่ได้ดีกว่าเราดึงออกให้หมดนะ เร็วๆมึงดึงออกวะ
pro player แล้วนะ
ไอสัตว์มึงผิดทางกูเนี่ย
ถูก
ถูกแล้วถูกแล้ว
ก็ถูกแล้วไง
มึงดึงอันล่างออกดิ
อ่าไง
ไปสิ มึงก็ไปเซ่เดี๋ยวเริ่มใหม่เดี๋ยวงานเข้าอีก
แต่มันจุดเกิด อ่า
เอาเหรอ
อ่า
ออกไปดิเอ๊ะผ่านแล้วดี
ผ่านแล้วเว้ย
โอ้ยเคยผ่านด่านหนึ่งไอ้เหี้ย
นี่ก็ นานโค
โคตรด่าน
นานโค
นานไปไหมวะ ไอ้นี่อันนี้กูชอบอันนี้ โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้สัตว์กูจะแลก โยนไหม นี่หนวด
อาเจก
ไอ้เดี๋ยวเราโยนดิ ไอ้เราโยนดิ
โอ้ ยังเร็ว
ไหนไปแล้วเอามาเอาอะไร
ครับต้องขอจบไปก่อนนะฮะสวัสดีปีใหม่ด้วยครับบ๊ายบาย
ไอ้สัตว์แม่ง สวัสดีแคนดี้